ดินเป็นทรัพยากรต้นทุนเริ่มต้นที่สำคัญในการปลูกมันสำปะหลัง เกษตรกรจะต้องรู้จักดินและเรียนรู้วิธีการจัดการดินก่อนตัดสินใจปลูกพืช หากดินไม่เหมาะสมต่อการปลูกมันสำปะหลัง จะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างดินและทราบความต้องการของพืชก่อน เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตและคุณภาพสูงสุด
ดินที่ใช้ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับสามารถแยกเป็นกลุ่มๆประเภทได้หลายอย่างนะครับโดยมีลักษณะที่เป็นดินเนื้อละเอียดก็จะมีลักษณะเป็นดินเหนียวนะครับมีสีดำสีแดงซึ่งสองกลุ่มนี้ก็จะมีวิธีการในการจัดการที่แตกต่างกันดินอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพวกกลุ่มดินเนื้อหยาบนะครับเนื้อหยาบก็จะเป็นพวกดินทราย ก็จะเป็นทรายที่ทรายมากๆนะครับหรือว่าอาจจะมีปริมาณของทรายเยอะหน่อยนะครับจะมีแร่อื่นมีดินอื่นเนี่ยปะปนอยู่บ้างแล้วก็ดินเนื้อปานกลางซึ่งดินเนื้อปานกลางเนี่ยจะเป็นดินที่มีทั้งทรายบ้างปนกับเหนียวบ้างหรือบางทีก็เป็นพวกดินปนทรายแป้งดินเนื้อปานกลางนะครับเป็นดินที่มีปัญหามากในกรณีที่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของดินดาน
การวิเคราะห์ดินถือเป็นขั้นตอนแรกที่เกษตรกรจะต้องปฏิบัติเพื่อให้ทราบว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยเพียงใดจะต้องใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่เพื่อให้ตรงตามความต้องการของมันสำปะหลัง
การวิเคราะห์ดินสามารถทำได้สองวิธีนะคะ ก็คือส่งดินตรวจห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะได้ข้อมูลที่ละเอียดที่สามารถบอกเราได้ว่าปริมาณธาตุอาหารมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่ามิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ซึ่งมันจะนำผลไปสู่การใช้ปุ๋ยได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สามารถส่งดินตรวจวิเคราะห์ โดยการที่เราอาจจะใช้ชุดตรวจภาคสนามลงในไร่เราได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะทราบระดับปริมาณของธาตุอาหารเป็นต่ำกลางสูงได้ ก็ใช้ประโยชน์ได้ ดีในระดับหนึ่งก็คือสามารถตรวจผลได้เร็วภายใน สามสิบ นาทีค่ะ เกษตรกรก็สามารถรู้ผลของตัวเอง ว่าดินตัวเองมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่ก็ใช้ปุ๋ยได้เลย ไม่ต้องเสียเวลารอผลวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการค่ะ
ตัวอย่างผลการวิเคราะห์ดินและคำแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินพบว่า ดินมีความเป็นกรดเป็นด่างปานกลางไนโตรเจนปานกลางฟอสฟอรัสต่ำโพแทสเซียมปานกลางเกษตรกรจะต้องใช้ปุ๋ยอัตรา แปด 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 โดยใช้แม่ปุ๋ยสามตัวคือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือยูเรียปริมาณ สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่แม่ปุ๋ย สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ปริมาณ เก้า กิโลกรัมต่อไร่แม่ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ปริมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ การใส่ปุ๋ยจะใส่เมื่อมันสำปะหลังอายุ หนึ่งถึงสาม เดือน หรือหลังกำจัดวัชพืชครั้งแรก โดยใส่สองข้างของลำต้น ขณะที่ดินมีความชื้น แล้วต้องกลบปุ๋ยเพื่อลดการสูญเสีย
การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินมีข้อดีในเรื่องของเราเราสามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยตามที่ดินมันขาดอยู่ โดยที่ไม่ใช่ว่าใช้ปุ๋ยตามที่ตามท้องตลาดขายนะครับ ว่าเขาจะเป็นสูตรสำเร็จออกมาว่าจะต้องเป็นสูตร สิบห้า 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 อันนี้เราสามารถที่จะดัดแปลงได้ฮะว่าว่าดินดินของเรามีตัวไหนน้อยตัวไหนมาก เราก็จะใส่ตามตามปริมาณนั้นครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ ทำให้พืชได้รับปุ๋ยตามที่ต้องการครับ ในเมื่อพืชมันได้รับอาหารตามที่ที่ขาด มันก็ต้องเพิ่มผลผลิตให้เราโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วครับ
สำหรับปุ๋ยที่เป็นธาตุอาหารของพืชก็มีอยู่ สาม ประเภทนะคะ ก็คือปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ ในส่วนของปุ๋ยเคมีเนี่ยจะได้เป็นสารได้มาจากสารประกอบอนินทรีย์นะคะ ที่ผ่านกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม คือการเอาหินและแร่มาแปร แปรรูปมาเป็นปุ๋ยเคมีให้เกษตรกรได้ใช้นะคะ ก็จะมีทั้งแม่ปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยสูตรสำเร็จนะคะ ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ก็จะมีเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็ได้แก่มูลสัตว์ต่างๆ ปุ๋ยพืชสดนะคะ ก็เป็นพืชตระกูลถั่วที่เป็นพืชที่ปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็ปุ๋ยหมัก นะคะ ที่เกษตรกรจะต้องนำเศษซากพืชซากสัตว์หรือว่าวัสดุอินทรีย์ต่างๆ มาหมัก ต้องใช้เวลาในผ่านกระบวนการหมักนะคะ สำหรับปุ๋ยชีวภาพก็จะเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในนั้นนะคะ เกษตรกรจะใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี หรือว่าใช้คลุกกับเมล็ดพืชนะคะ เพื่อ ส่งเสริมทำให้ปุ๋ยเคมีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงอะค่ะ
เรื่องของการจัดการดิน เพื่อให้ดินมีโครงสร้างดี โปร่ง ร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี ควรปรับปรุงโครงสร้างดินด้วยวัสดุอินทรีย์ เช่น ขี้ไก่แกลบ หรือมูลสัตว์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
อย่างแรกนี้ถ้าขั้นตอนแรกเลยที่ต้องทำคืออะไรครับ ก่อนที่ปลูก
ก็ ถ่ายผ่านสามเตรียมดินด้วยโรยขี้ไก่แกบ
ดิน ดินที่เราเห็นอยู่ทุกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะปลูกอะไรมันก็จะขึ้นใช่ไหมครับพี่แอ๋ว
ไม่ใช่ค่ะปลูกอะไรมันก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาดีงามดีเราต้องปรับปรุงดิน
อืม ครับ
ค่ะปรุงดินก็ข้อที่หนึ่งก็ถ่ายผ่านสามเสร็จแล้วก็มาโรยขี้ไก่แกบ
คือก็คือเอาขี้ไก่ทั่วไปเนี่ยแหละนะกับแกบมาผสมกันแล้วก็โรยนี่คือเรียกว่าการปรับโครงสร้างดินทำไมต้องเป็นขี้ไก่แกบวะพี่เราใช้ขี้หมูเออหรือเป็นขี้วัวได้ไหม
ใช่ ค่ะ ถามว่าขี้หมูขี้วัวได้ไหมได้แต่ว่าขี้หมูมันก็จะแพงกว่าถ้าเป็นขี้ไก่แกบเนี่ยเออราคาก็ย่อมเยาและยังทำให้ดินร่วนซุย
อืม
เพราะมันมีแกบด้วยอะไรด้วยมันทำให้ดินร่วนทำให้มันลงหัวดี
อืม ครับถ้าพูดถึงหนึ่งไร่เราใช้ประมาณขี้ไก่แกบประมาณกี่ถุงและราคาเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบถุงสี่สิบกระสอบประมาณราคาต้นทุนเท่าไหร่
สี่สิบกระสอบ ค่ะ ต้นทุนก็ถุงละสิบเก้าบาท
โอ้ถูกมากนี่คือใช้ครั้งเดียวได้ปีหนึ่ง
ก็ครั้งละหนึ่งปี
เกษตรกรท่านอื่นไม่จำเป็นต้องใช้ขี้ไก่แกลบตามคุณสวนก็ได้ หากวัสดุดังกล่าวหายากในท้องถิ่นและมีราคาแพงทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ดังนั้นเกษตรกรท่านอื่นอาจเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอื่นๆ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม แต่ก็ทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย และได้รับธาตุอาหารพืชเช่นกัน
ดินดานนะครับดินดานคือชั้นดินชั้นหนึ่งนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทางโครงสร้างของดินจากปกติที่ดินนั้นเคยมีโครงสร้างที่ดีมีช่องว่างขนาดใหญ่อยู่พอสมควรทำให้ดินนั้นมีลักษณะร่วนซุยแต่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงปั๊บดินชั้นดินที่มีความร่วนซุยนั้นถูกอัดแน่นทำให้มีความหนาแน่นของดินมากเป็นพิเศษหนาแน่นมากจนกระทั่งเกิดเป็นปัญหาขึ้นเราเรียกว่าเป็นชั้นที่เกิดเป็นชั้นดินดานครับสาเหตุที่ทำให้เกิดดินดานนั้นเกิดจากการที่เรามีการใช้รถเครื่องจักรกลขนาดหนักนะครับที่มีน้ำหนักมากลงไปไถประจำนะครับไถในระดับความลึกเดียวกันตลอดทำให้เกิดการอัดแน่นและสะสมตัวของการอัดแน่นของชั้นดินในชั้นใดชั้นหนึ่งเกิดเป็นชั้นดินดานขึ้นผลเสียของดินดานนะครับแยกที่สองลักษณะครับอย่างแรกคือชั้นดินดานจะเป็นชั้นที่จำกัดรากพืชรากพืชที่หยั่งลงไปแล้วเมื่อถึงชั้นดินดานจะไม่สามารถหยั่งทะลุชั้นดินดานได้ก็จะแผ่กระจายเหนือชั้นดินดานนั้นและทำให้พืชนั้นมีช่วงที่จะหาอาหารได้น้อยลงนะครับอย่างที่สองคือชั้นดินดานจะเป็นชั้นที่มีการขังน้ำนะครับเนื่องจากว่าน้ำไม่สามารถซึมผ่านชั้นดานลงไปได้น้ำก็จะเอ่อจากชั้นดานขึ้นมาทีนี้ถ้าหากว่าชั้นดานนั้นอยู่ตื้นนะครับก็จะทำให้เอ่อขึ้นมาจนถึงถึงระดับรากทำให้รากอาจจะขาดอากาศและพืชจะอาจจะเกิดอาการเน่าหรือตายได้ครับการจัดการชั้นดานไถพรวนนี้ทำได้อย่างเดียวครับก็คือการระเบิดครับโดยการใช้ไถระเบิดดินดานนะครับไถลงไปในแต่ความลึกประมาณ ใต้ชั้นดินดานเพื่อทำให้ดานนั้นเกิดการแตกนะครับแต่เมื่อดินดานแตกแล้วต้องมีการจัดการดูแลรักษาต่อโดยการที่พยายามให้ดินนั้นก่อตัวเป็นเม็ดและก็มีการไถเปลี่ยนระดับอยู่เรื่อยนะครับเพื่อป้องกันการเกิดชั้นดานซ้ำครับผม
ดินที่ไม่เหมาะสมมีความเป็นกรดเป็นด่างไม่เหมาะสมก็คือเป็นช่วงที่ความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารสำหรับมันสำปะหลัง ทำให้ต้นมันสำปะหลังแสดงอาการขาดธาตุคือถ้าดินด่างก็จะแสดงอาการขาดธาตุเสริมถ้าดินกรดก็จะแสดงอาการขาด ธาตุรองลงมานะคะเพราะฉะนั้นการแก้ไขในดินกรดก็ต้องใส่ปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์ถ้าดินด่างก็ต้องแก้ไขโดยการใช้ กำมะถันผงแล้วก็เปลี่ยนการใช้ปุ๋ยจาก สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เป็น ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ แทนเพื่อลดการสูญเสียของไนโตรเจนลงค่ะ ค่ะสำหรับปริมาณธาตุอาหารของพืชนะคะคือเนื้อธาตุอาหารที่เกษตรกรจะต้องทราบว่าพืชแต่ละตัวนะคะต้องการปริมาณธาตุอาหารในสัดส่วนที่ต่างกันนะคะพืชทุกตัวไม่ได้ใช้ปุ๋ย สูตรเดียวกันเสมอไปนะคะสำหรับมันสำปะหลังก็ต้องการสัดส่วนของธาตุอาหารคือ สองต่อหนึ่งต่อสอง ก็จะเป็น สอง ก็คือไนโตรเจน สอง ส่วน ฟอสฟอรัสหนึ่งส่วน แล้วโพแทสเซียมสองส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นในการใช้ปุ๋ยเราก็ต้องดูว่าสูตรปุ๋ยที่เรานำมาใช้นะคะ ก็ต้องมีสัดส่วนของธาตุอาหารเป็นสองต่อหนึ่งต่อสองในมันสำปะหลังค่ะสำหรับในการปลูกมันสำปะหลังนะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มเนื้อดินออกเป็นสองกลุ่มหลักก็คือกลุ่มดินทรายดินร่วนบนทรายเนี่ยจะเป็นดินที่ไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์มากนักนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความต้องการธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่ สิบหก แปด แล้วก็ สิบหก กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนในดินร่วนเหนียวถึงดินเหนียวนะคะ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์กว่าดินในกลุ่มแรกนะคะ ก็จะต้องการปริมาณอาหารลดลงครึ่งหนึ่งจากกลุ่มแรกนะคะ ก็จะประหยัดปุ๋ยลงไปได้ครึ่งหนึ่ง ก็มีความต้องการปริมาณธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมอยู่ แปด สี่ แปด กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ เพราะฉะนั้นในการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรก็ต้องดูเนื้อดินของตัวเองด้วยนะคะ ว่าเนื้อดินเป็นดินประเภทไหนควรจะใช้ปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่อะค่ะค่ะสำหรับช่วงความต้องการปริมาณธาตุอาหารของมันสำปะหลังนะคะ ในการใส่ปุ๋ยให้กับมันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลังต้องการธาตุอาหารมากที่สุดในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ หลังจากปลูกมา เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องใส่ปุ๋ยในช่วงนี้นะคะ โดยที่ในการใส่ปุ๋ยเกษตรกรก็ต้องดูว่าความชื้นมีหรือไม่เพื่อต้องการให้ความชื้นไปช่วยละลายปุ๋ยและปุ๋ยก็จะได้เป็นประโยชน์กับมันสำปะหลังค่ะ และในการใส่ปุ๋ยนะคะรองพื้นเกษตรกรควรจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่เกษตรกรสามารถหาได้ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด หรือว่าปุ๋ยหมักค่ะ สำหรับปัจจัยที่ลดประสิทธิภาพของการใช้ปุ๋ยก็จะประกอบไปด้วยปริมาณความชื้นเป็นตัวสำคัญ คือถ้าไม่มีความชื้น ปุ๋ยก็จะไม่ละลายนะคะ พืชก็ไม่สามารถที่จะดูดปุ๋ยได้ไปเต็มประสิทธิภาพ สอง คือช่วงอายุ ถ้าไปใส่ในช่วงอายุที่มากเกินไปแล้ว ปุ๋ยที่จะไปช่วยเพิ่มผลผลิตก็จะลดลง สาม ก็คือในเรื่องของปริมาณวัชพืชในแปลงนะคะ ถ้ามีปริมาณวัชพืชมาก วัชพืชจะเป็นตัวแข่งแย่งธาตุอาหารไปจากมันสำปะหลัง เพราะฉะนั้นก่อนใส่ปุ๋ยเกษตรกรจะต้องมีการกำจัดวัชพืชก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือในการใส่ปุ๋ยนะคะ การใส่ปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพก็คือเกษตรกรต้องใส่และต้องมีการกลบปุ๋ยนะคะ เพื่อทำให้ปุ๋ยมีประโยชน์ กับต้นพืชให้ได้มากที่สุด แล้วก็การใส่ปุ๋ยที่ดีควรจะใส่ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ เพราะปุ๋ยอินทรีย์จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยเคมีให้เป็นประโยชน์กับต้นพืชมากที่สุด แล้วก็ช่วยทำให้ปุ๋ยอยู่ในดินได้นานนะคะ
และที่สำคัญเกษตรกรอย่าลืมบันทึกบัญชีฟาร์มนะคะ
ในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เกษตรกรสามารถที่จะนำไปปฏิบัติในแปลงของตนเองได้ โดยการที่เกษตรกรจะต้องนำเทคโนโลยีที่มีอยู่ หรือว่าวิชาการหรือว่าวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เพราะว่าสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่จะมีปัจจัยก็คือสภาพฟ้าฝน สภาพดิน แล้วก็ตัวพืชที่เกษตรกรใช้ปลูกไม่เหมือนกันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่จะเอาไปใช้จะต้องมีการผ่านการที่จะต้องปรับความเหมาะสมไปนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ในรูปแบบเดียวกันได้ทั้งหมดอะค่ะ